กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับมาให้ผมกับ Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะวันนี้นะครับจะพามาดูอีกหนึ่ง deck นี่ครับแบบปรุงใหม่เลยนะฮะแบบ deck นี้พี่ชอบมากครับคือ Gengar ครับพี่ชอบ Gengar มาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับพี่รู้สึกว่ามันเก่งมากครับ Ability ห้ามใช้เทรนเนอร์ครับ คือถามว่ามันเก่งยังไงคือเอาตรงๆพี่ว่าแม่งเถื่อนมากนะครับแม่งเก่งจากใจครับแล้วยิ่งเมื่อก่อนน่ะที่มันรู้สึกว่าไม่ค่อยเก่งเพราะ 3G ตี 100 damage มันน้อยถูกป่ะ แล้วเทรนเนอร์ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันมีแค่ Professor Oak เท่านั้นครับ แต่ตอนนี้ครับเทรนเนอร์เยอะมากแล้วคนส่วนใหญ่พึ่งเทรนเนอร์ในการเล่นครับ เพราะฉะนั้น Gengar เวอร์ชันทั้ง 2 ตัวครับ ที่เป็นเวอร์ชัน Brother นะฮะ แล้วก็เวอร์ชัน Spooky Shot เนี่ยนะครับ หรือว่า EX ของเรากับเวอร์ชันธรรมดาครับ มันเลยทำให้ฝั่งตรงข้าม ใช้เทรนเนอร์ไม่ได้ครับ แล้วพอใช้เทรนเนอร์ไม่ได้เนี่ยเกมอีกฝั่งตรงข้ามเสียแล้วคุณได้เปรียบมากครับ เพราะคุณไม่ต้องห่วงไซรัส คุณไม่ต้องห่วงซาบีน่า คุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะจั่วได้ คุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหนี คุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหาของอะไรคุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับ เพราะเทรนเนอร์ตอนนี้มันสำคัญมากสำหรับทุก deck ครับ บางคนเนี่ยใส่กันเทรนเนอร์ประมาณ 7-8 ใบครับ เพราะฉะนั้น deck นี้เถื่อนจัดนะฮะ และการมาของ Sylveon ครับทำให้ deck นี้ครับจั่วยับยับหาของเร็วมากครับ แล้ว Sylveon มันเป็นธาตุจิตครับ เพราะฉะนั้น Sylveon deck นี้หรือซิลวี่ของเราครับ มันก็ตีได้เหมือนกันครับ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่จั่วครับ แต่มันทำ damage ได้ 2G ตี 70 ค่อนข้างเร็วนะฮะ เพราะฉะนั้นเลยอย่างที่บอกครับ deck นี้ combo เถื่อนมากนะฮะ Gengar เราใช้แค่ 2 เวอร์ชันด้วยนะครับ เวอร์ชันหลับไม่ต้องนะฮะ ไม่ต้องนะครับ วัดกันด้วย damage นะครับ กับความกวนตีนล้วนๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเข้าใจ concept แล้วนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดู deck ครับ ไปฮะ คราวนี้มาดู line up deck บ้างครับ line up deck ครับ เราจะใส่แกสตี้ครับเวอร์ชันตีนะ 1G ตี 20 นะครับ เราจะใส่เวอร์ชันนี้นะครับ เวอร์ชันส่งการ์ดกลับเข้ากองไม่ต้องนะฮะ เพราะคุณต้องการ damage นะครับ deck นี้คุณไม่ได้ป่วน คุณไม่ได้ยื้อนะครับ คุณต้องการแบบ damage ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วใช้ EX เป็นตัวปิดนะครับ ฉะนั้นแกสตี้ร่าง 1 เวอร์ชันตี 20 2 ใบนะครับ Gengar ครับเวอร์ชัน Brother นะฮะ 1G ตี 50 เราห้ามใช้เทรนเนอร์ครับ ใส่ 2 ใบเช่นเดียวกันนะครับ EX คุณใส่แค่ใบเดียวพอนะครับ เพราะคุณต้องการ EX ไว้แค่ปิดเกมเท่านั้นบางคนบอกพี่แล้วแม่งจะขึ้นไหม ขึ้น ยังไงก็ขึ้นนะครับ เพราะคุณมีซิลวี่จั่วนะฮะ คือซิลวี่คุณแม่งจั่วยับยับนะฮะ ฉะนั้นถ้าคุณจะใช้ซิลวี่ครับ คุณต้องใส่ EV นะฮะ ใส่เข้าไป 2 ตัวจะ EV หรือ EV แล้วแต่คนเรียกนะฮะ ถ้าเมืองนอกก็เรียก EV กัน คนไทยเราเรียก EV นะฮะ แล้วแต่นะครับ คือ EV เนี่ยนะครับ คุณใส่2นะครับ แล้วก็ Sylveon ใส่2นะครับ คราวนี้ตามมาติดๆครับ Rare Candy ยังไงคุณก็ต้องใช้ 2 ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ร่าง 2 เลยนะครับ เพราะว่าเรามีตัวจั่วขั้นเทพ เพราะฉะนั้นร่าง 2 คุณไม่ต้องนะครับ ยังไงมันก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับ pokemon คอมมูใส่ไว้ 1 ถามว่าใส่ทำไมพี่ ในเมื่อมึงบอกว่ามึงจั่วยังไงก็ขึ้นนะฮะ แบบนี้นี่ครับบางจังหวะแม่งไม่ขึ้นเว้ยแล้วคุณต้อง trade เพื่อหา Gengar EX ครับแต่จากใจครับเท่าที่พี่เล่น แม่งไม่มีจังหวะได้ trade เลยเว้ยคือแม่งขึ้นน่ะทำไงก็ขึ้นเพราะคุณจั่วยกเว้นคุณจะซวยจัดๆแบบ EX แม่งหลับอยู่ใต้กองใบสุดท้ายไอ้อย่างเงี้ยได้ใช้แต่เท่าที่พี่ลองมาประมาณแบบ 7-8 เกมอ่ะพี่ไม่เจอเลยเว้ยที่แบบ ที่ต้อง trade นะจากใจนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณลองตัดสินใจดูนะว่าคุณจะใส่หรือเปล่าใส่ไว้กันเหนียวก็ได้ครับถ้าไม่ใส่ใส่ไรใส่ผ้าคลุมนะครับแนะนำใส่เป็นผ้าคลุมใจเอ็นเคครับดีกว่านะฮะลองดูนะครับบอลใส่2นะครับโอ๊กใส่2ครับลีฟใส่ทำไมวะพี่นะฮะแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเวลา EX เนี่ยหรือว่า Gengar อะไรของคุณขึ้นก็แล้วแต่ครับเลือดมันแค่130บางทีคุณไม่อยากตายครับคุณเปิดลีฟแล้วหนีครับเพราะว่ามอนคุณหนีสูงสุดคือ2ครับอาจจะเปลี่ยนเป็นซิลวี่ขึ้นไปตีแทนแล้วจากนั้นเปลี่ยนเป็น Gengar ขึ้นไปแทนอะไรก็แล้วแต่ครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีนะฮะดีกว่ามาเสียจี้แปะครับอย่าง EX เนี่ยนะฮะมันใช้3อ่ะ3จี้ดิส2อ่ะก็ยังพอไหวถูกป่ะเพราะไม่ได้ใช้แล้วถูกป่ะแต่อย่างถ้าเป็นบอเทอร์เงี้ยคุณต้องติดจี้เพื่อหนีอ่ะโอ้โหมันดูแบบ ไม่ make sense ครับเพราะฉะนั้นเลยใช้ลีฟไว้นะครับไซรัส1ใบครับเพราะของคุณตี damage กระจุ๋มกระจิ๋มมากบางทีเขาหนีครับคุณ one shot ไม่ได้ครับคุณตี2 turn ครับบางคนหนีคุณลากกลับขึ้นมาเก็บนะฮะลิเลียใส่ทำไมครับลิเลียนี่คือทีเด็ดครับรักษาพีชีพครับ Gengar ของคุณให้เลือดเพิ่มมากขึ้นนะฮะเมื่อคุณเข้าใจ concept แล้วเราไปดู gameplay ครับไปฮะ เริ่มล่างนะครับ ขอดูมือ ถ้ามือผมบอด ไม่เป็นไรกลับมาผมก็ยังได้อยู่ป่ะ ขอดูเขาก่อนผมขอดูเขาก่อนแล้วกันครับ เอมเบอร์ว่ะ มันหนีหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมติดจี้ผมหนีได้นะครับ โอ้โหเชียเอ้ย จะโดนไหมวะ จะโดนมาไหมวะ โอ้โหรีบใช้ก่อนเลยรีบใช้ก่อนเลยเดี๋ยวกูโดน อีวี แปะนี่ collect เด้ โปเกบอล10 ใบนะครับอก1และจั่ว2นะฮะ ก็คือ 30% นะครับ ดูว่าไงนะครับดูว่าไงนะครับ คอมมูโลเว้ย ซาบีน่า ได้ อย่างเก่งก็โดน30 เอมเบอร์ปะ โอเคมือบอดนะฮะ อย่างนี้เข้าทาง บอลก่อน เอามาอีกตัว basic ผมหมด deck แล้วนะครับ ปึ๊บ แล นี่ เรียบร้อยเลย ขอรบกวนนิดนึงนะฮะ นี่ไงบอเทอร์ไงรบกวนไง กวนเลยคราวนี้มึง ต้อง rare candy เท่านั้นน่ะไม่งั้นก็เลิกเล่นนะครับ เดิมอะผมก็ใช้แบบเขาครับใช้เนี่ยแหละ ร่างหนึ่งเป็นไฟนี่แหละแต่รู้สึกว่าไม่ work เลยเว้ยมันเสียจี้เว้ย ไม่ work จริง ก็เลยปรับนะฮะ จริงๆเขาไม่ควรใช้ตัวเนี้ยจากการลองผมเล่นนะไม่ควรใช้เวอร์ชันดิจี้ครับควรใช้เวอร์ชันใหม่ที่มัน1จี้ตี20อะ โอ้โอ้โอเยเลย ผมเอ้า อะไรอะครับ โอ้ อย่างว่าคุณเด็กมันโหดอะนะปะสักตาครับไปครับ เริ่มก่อน โอ้โห เจอพี่สิงโตนำโชคด้วยว่ะทุกคน ผม อยากได้แบบ จั่วมาปุ๊บเป็นลีฟ1ใบแล้วก็ Gengar 1ใบ แล้วโปเกบอลดึงมาเป็นแกสลี่อะไรเงี้ยได้ปะวะ กูขอเยอะไปปะ โอ้โหพี่เฮียมงขอ3ใบเลย เฮ้ย อันนี้เบ เชี่ย ต้องลุ้นที่ใบนี้แล้วครับ ชัดเค ตึงเปรี้ย ผมเสียวสิงโตเขามากเลยว่ะ จริงจังผมเสียวสิงโตมากเลยตอนนี้ คือ deck พี่สิงห์เนี่ยถ้าแบบแม่งขึ้นเร็วอ่ะคือจบเลยเว้ยถ้าสิงห์ขึ้นมือ turn แรกนะแม่งจบจริงๆเว้ย โอเค คำถามคือขึ้นหรือเปล่า สลับ แล้วเดี๋ยวแม่งเอาพี่สิงห์ขึ้นมาโดดกูจะรั่ว Sylveon นะครับ ปัญหาคือ ผม ต้อง Gengar ขึ้นก่อนให้ได้ครับ ตอนนี้นะ ยังไงผมก็เอามันลงไม่ออกผมต้องดิจี้เพื่อหนีถูกป่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ Gengar ผม1จี้ ถูกต้อง ผมเดาว่าสิงห์ยังไม่มาครับ เป็นใบนี้นะฮะ collect นะครับ โอเค ถ้า turn หน้าสิงห์เขายังไม่มาผมจะหนีเอา Gengar ขึ้นนะครับ เสี่ยวแม่งมาชิบหายเลยว่ะ อย่าเพิ่งมาเลยพี่ แล้ว deck ผมไม่มียัดกลับมือโอ้โหแม่งมาแล้วไง โอ้ตาย โอ้ตาย อ่ะผมจะรับได้2รอบนะครับ โอ้โหเจ็บจุงเบย ขึ้น ตอนนี้ผมต้องวัดใจแล้วว่าผมจะใช้ตัวไหนนะครับ บอลไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ EX ผมไม่มาตอนนี้เรื่องของเรื่องนะ ตีก่อน ผมรับได้อีก turn อะ 2G ตีเท่าไหร่ If your Pokemon has ability this does 40 more damage นะครับ มันตี 40 เพราะฉะนั้นเขาหนีขึ้นผมไม่ตายถูกป่ะ เพราะฉะนั้นผมต้อง heal เพื่อให้เขาบังคับเอาสิงโตไว้นะครับ โอเค คำถามคือ ผมแปะไป ไม่ได้ ผมต้องใช้ซิลวี่ขึ้น แต่ปัญหาคือไอเวนนี่ดิ ไม่เป็นไร ตอนนี้เขายังใช้ไอ้นี่ไม่ได้นะครับ เราต้องวัดในสิ่งที่มีในมือก่อนนะครับ 5 ใบครับ 5 ใบเป็นโอ๊ก1ใบ แลกมือ1ใบ ห้ามใช้ก่อน โอเค สิงต้องหนีครับ พี่สิงต้องหนีครับ ถ้าไม่หนีคือแลกครับ ผมเดาว่าสิงโตหนีแล้วเอาตัวนั้นขึ้น ไม่หนีเว้ย ได้ ได้เด้ โอ๊ก โอเค ผมต้อง need damage เพื่อปิดเกมแล้วครับ ตีครับ ผมโดน60นะครับ ตอนนี้ต้องการแค่ศพเดียวทั้งคู่นะครับ โอเค Live over ไม่ช่วยครับ เฮ้ย100เลยเหรอ อ๋อ กูมี ability ยัดเข้ เอางี้ ขึ้น ทันควันเลย รีบเลย รีบเลย เอ็นก่อน โอเค แสดงว่านี่คือแบบ deck ตำนานเก่าเลยนะครับคืออารมณ์เหมือนแบบ ว่าไอ้นี่เลยอะ นี่ ลีเลียดิ ลีเลียดิลีเลียดิ ลีเลียดิ end turn end turn เลย end turn turn เอนโตเลย จั่วก็เท่านั้น จั่วก็เท่านั้นเอาจริง เอาจริงจากใจกูมีไซรัสด้วยเรื่องของเรื่อง โอ้เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่มันสู้เว้ย ได้ ผมจะแพ้ต่อเมื่อ turn นี้เขาลงแบบร่างแรกที่สิงอะครับถ้าอย่างนี้ GG ครับ อ่ะ GG นะ GG แล้วนะ GG ครับทุกคน มึงมีอะไรพลิกเกมกูแบบให้ถีบหน้าเลย โอ้ยกูอยากทำไซรัสล่วงแล้วเร็ว แปะจี้เร็วแปะจี้แปะจี้เร็ว จัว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  มึงดิ้นรนไปเร็ว ดิ้นรนเร็วดิ้นรนเร็ว ดิ้นรนแปะจี้แปะจี้แปะคอสม็อกเร็วแปะคอสม็อก แปะคอสม็อกเร็วดิ้นรนหน่อย หนีด้วยหนีหนี ดิดหนึ่งจี้แล้วหนี ตามสูตรเย็ดเค โอ้ผมชอบว่ะ พวกดิ้นรนนะผมชอบ ผมชอบ Come on baby Come on baby เชื่อผมป่ะกดยอมแพ้แล้วครับ อะโถอะโถ มันจะยากอะไรล่ะ คุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูครับ deck นี้แม่งเถื่อนจริงยิ่งตอนนี้นะทุกคนแม่งพึ่งแบบ พึ่งเทรนเนอร์กันหมดอะนะครับเพราะฉะนั้น deck เนี้ยเถื่อนจัดจากใจนะครับลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ